บวกมึงระวัง นะ เอา แต่ที่นาเขาเกี่ยวตั้งดีๆเย็บ หนีหนักไหม เอา เขาสวนเห็นไหม เอา ยืนแน่นๆเขาไม่กลัวมึง เอา ของดีมั้ง ทางมึงจับเรียบ
ตัวไหนครับ
สวัสดีครับมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์
มนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ วันอาทิตย์นี้เจอใครครับผม
เพชรสาม
เพชรสามเพชรมวยไทย
ครับ
เป็นการป้องกันแชมป์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ เราป้องกันแชมป์
ครั้งแรกครับ
เป็นครั้งแรก พิกัดที่ชกกันเท่าไหร่ครับ
102
102 ปอนด์เราได้ศึกษาเกมการชกของคู่ชกยังครับ
ศึกษาแล้ว
เขาเป็นมวยทรงไหนครับ
ออกอาวุธเรื่อยๆเปิดเกมเข้าหา
อ๋อ คล้ายๆเรานะ ครับ แล้วเราก็เป็นมวยสไตล์ฝีมือนะ
ครับผม
ครับผม แล้วน้ำหนัก102 ปอนด์นี่เราโอเคไหมครับ มีปัญหาไหม
โอเคครับ
โอเคครับ ระยะการฟิตซ้อมประมาณกี่วันครับ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง แล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ไฟต์แรกเลยนะ
ครับผม
ครับ แล้ว เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ราชบุรีครับ
ราชบุรี เราชกมวยมาทั้งหมดประมาณกี่ไฟต์แล้วครับ
40กว่าไฟ
40 กว่าไฟต์ที่ช่อง7นี่ชกมาประมาณกี่ไฟต์แล้ว
ห้าไฟ
5 ไฟต์ชนะเท่าไหร่ครับ
ชนะ5ไฟ
ชนะ 5 ไฟต์ติดนะ ถ้าชนะไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์ที่ 6 มีลุ้นเสื้อสามารถอีกนะ ครับฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์วันอาทิตย์นี้นะครับ
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับไฟต์นี้ไม่พลาด
ครับ ขอบคุณมากครับ